สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ ชื่อพี ธัชพล สิงห์เวชสกุลครับ อ่า นามปากกาคือไมโม จากทีม Smash Studio ครับผม
ครับเล่า background ของตัวเราเองนิดนึงว่ายังไงครับคือจริงชอบทางด้านศิลปะหรืออะไรอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ครับ background ก็คือชอบตั้งชอบวาดรูปตั้งแต่เด็ก คุณพ่อซื้อหนังสือการ์ตูนให้อ่าน เรื่องแรกที่ได้อ่านก็คือดราก้อนบอลแล้วก็เลยชอบเลยฮะ อยากเป็นอยากเป็นศิลปิน <laughs> อยากเป็นนักวาดการ์ตูน ตอนมัธยมอะครับ เรียนที่โรงเรียน Prince Royal วิทยาลัย จังหวัดเชียงใหม่ ก็เป็นแผนกอ่า Gifted Computer ก็มีโอกาสได้ได้ได้เรียนรู้ในวงการเกมวงการแอนิเมชันด้วยไงฮะ จนเข้ามหาลัยก็เรียนวิทยาลัยศิลปะสื่อและเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยแหละครับ ก็จบเอกแอนิเมชันมา
อืม
ครับผม งานประจำก็ทำตำแหน่งเป็นตอนนี้นะครับ เป็น Lead Concept Artist อยู่
อืมเรียกว่าทำงานแล้วจบแล้วก็นะโอ้แล้วแล้วแล้วที่มาที่ไปในการที่ว่าในการวาดรูปตรงส่วนของที่เป็นภาพดังกล่าวที่ว่าได้ถูกคัดเลือกอะฮะเล่าที่มาที่ไปนิดนึงว่าเราทราบข้อมูลยังไงแล้วเราถึงส่งไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำงานแล้วจบแล้ว จริงๆก็ทราบตามสื่อโซเชียลทั่วไปเนี่ยแหละครับทางทางเพจเมเจอร์ทางโซนี่เองหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็เขาก็ส่งข่าวกันมาแล้วผมเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบวาด fan art ของภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่ต่างๆอยู่แล้วด้วยเงี้ยครับก็เลยว่าเอ้ยงานนี้ไม่ใช่วาดอย่างเดียวนี่นาเราลองวาดส่งประกวดไปเผื่อมันได้มีโอกาสได้รับรางวัลด้วยอะไรเงี้ยฮะ
อืม
ก็ส่งส่งไปเพราะความชอบตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังขนาดนี้
เรียกว่าดับดับแรกคือประมาณรูปดังที่ที่เห็นเลยใช่ไหมฮะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
ใช่ใช่ใช่ครับ draft แรกเลย
อ๋องั้นเล่าที่มาที่มานิดนึงว่าทำไมถึงออกแบบดีไซน์ตรงตัวตรงนี้อะฮะ
อาได้ครับก็คืออ่าปกติอะคือผมอย่างที่บอกเนาะผมจะวาด fan art หนังซูเปอร์ฮีโร่ก็เป็นแฟนภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่อยู่แล้วทีเนี้ยพอตัวอย่างของภาพยนตร์เรื่องเนี้ยครับ Venom: The Last Dance ตัวอย่างแรกออกมาจะเห็นช็อตสุดท้ายที่มีม้าเขาม้าโดน symbiote Venom กลืนร่างอะครับ
อืมอืมอืม
ผมพี่ลีฟพี่หนูเนี่ยฮะทีมหลังบ้านทีมที่ทำงานด้วยกันเนี่ยก็แบบเห็นตรงกันว่าเฮ้ยมันเหมือนม้านิลมังกร <laughs> ฉะนั้นแล้วถ้าเราทำโปสเตอร์ fan art ภาพเนี่ยเราลองผสมผสานแบบความเป็นม้านิลมังกรความเป็นสุดสาครไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าถ้าสังเกตดีๆอะครับไอ้เวนอมมันจะชูแขนขึ้นมันจะเหมือนภาพปกหนังสือเรียนภาษาไทยที่สุดสาครชู
อืมอืม
ชูกระบองของเขา <laughs> ก็ล้อมาจากปกหนังสือเรียนภาษาไทยเหมือนกัน
อืมใช้เวลานานไหมฮะอ่ารูปรูปนี้ที่กว่าจะออกมาได้
ใช่ครับ ถ้ารวมสเก็ตหาไอเดียแล้วก็จะประมาณ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงโดยประมาณผมไม่ได้จับเวลาไว้ <laughs> แต่น่าจะน่าจะประมาณนี้ครับผม
อืม อืมส่วนใหญ่การอ่าการลงสีเทคนิคส่วนใหญ่เน้นทางด้านไหนนะฮะ
ถ้าภาพนี้ส่วนใหญ่จะเป็น digital paint ครับ
อ๋อเป็น digital paint
ใช่แต่ว่าส่วนส่วนตัวผมเองเนี่ยปกติ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แหละจะเป็น digital paint ซะส่วนใหญ่ก็จะมีวาดปก comic วาด traditional บ้างประปราย
อืมเพราะเรียกว่าแบบแล้วจริงๆคือเราติดตามอ่าของเวนอมอยู่แล้วใช่ไหมฮะแต่ละภาค
ติดตามอยู่แล้วติดตามหนังซูเปอร์ฮีโร่ผมแทบจะดูทุกเรื่องเลย
เรียกได้ว่าแบบเวทีตรงนี้เป็นเป็นโอกาสเดิมเดิมทีแบบเราเราเราชอบวาดแล้วก็เก็บเอาไว้ไม่ได้เผยแพร่ใช่ไหมหรือไงฮะหรือว่าเราลงลงผลงานเราด้วย
เป็นโอกาส อ่า ถ้าถ้าภาพภาพเนี้ยวาดเพื่อประกวดเลย แต่ว่าถ้าอย่างงานก่อน
เออ
ๆ น่ะ เราวาด
เออ
วาดแล้วก็โพสต์ตาม Social Media ทั่วไปอยู่แล้วครับ
อืม
ใช่
แล้วเอ่อ พอจะทราบไหมว่า เอ่อคนที่ส่งทั่วโลกใช่ไหมเขามีประมาณเท่าไหร่แล้วเราเราได้ครับเลือกคัดเลือกตรงนี้
ครับ ทั่วโลก ทั่วโลกมี
สี่สิบสี่ประเทศค่ะ
สี่สิบสี่ประเทศ
สี่สิบสี่ ประเทศ
ผลงาน สองร้อยห้าสิบเก้า ผลงานค่ะชิ้นงาน
ทั่วโลกมี
อืม
สี่สิบสี่ ประเทศ ทั้งหมด สองร้อย
ห้าสิบเก้าผลงาน
ห้าสิบเก้า ผลงาน
อืมเรียกได้ว่าแบบโอ้โหเราสามารถชนะใจได้
<chuckles> ชนะใจ
แล้วเราเราต้องเราต้องบอกรายละเอียดไหมว่าเหตุผลที่รูปออกเรามาออกมาเป็นอย่างนี้ให้ให้ให้ทราบหรือเปล่าหรือว่าทอมฮาร์ดี้เขาเลือกเราอย่างเดียวเลย
ทอมฮาร์ดี้ จริง อ่า ตอน ตอนส่งประกวดอะครับ มันจะมีให้บรรยายเหมือนแบบเขียน Synopsis เขียนสั้น ๆว่า
อืม
Story ว่าเป็นยังไงบ้าง อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ใช่ก็ ก็บรรยายไปแหละว่า เออ เป็นผสมวัฒนธรรมไทยนะ อะไรอย่างเงี้ย ผสมลายเส้นไทยกับอเมริกันคอมิกส์ อะไรอย่างเงี้ยครับผม
เล่าวินาทีในส่วนของที่การที่รับรางวัลนิดนึงว่าเราได้รับรางวัล อ่าประกาศผลทางไหนอะไรยังไงมั้งฮะ
ตอนวินาทีที่ได้รับประกาศผลนะครับ ก็คือ พี่ฤทธิ์ที่ อ่า เป็นเจ้าของเพจสมาคมผู้คลั่งไคล้ซูเปอร์ฮีโร่นะครับ แล้วแกเป็นแฟนพันธุ์แท้ Marvel
อืม
แกก็ ผมทำงานกับแกอยู่แล้วล่ะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วแกก็ทักมาบอกว่า
อ๋อ
"เฮ้ย พีได้ว่ะ" <chuckles> ผมก็ "ได้เหรอ?" ไม่ตอนวินาทีนั้นก็ยังไม่อยากเชื่ออยู่
เออ
อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สุดท้ายโดยรวมก็ ก็ดีใจ ดีใจเลย วันนั้นทำงานเครียด
อืม
ๆ อยู่ก็ดีใจ แฮปปี
เขาไม่ได้อำใช่ไหม
ไม่ได้อำ เพราะว่ามี มีแบบเว็บ มีอะไรอะ ที่เขาแบบยืนยันว่าอันนี้จริงแล้วก็ภายใน
อ๋อโชว์มาเลย
หลังจากนั้นไม่นานเนี่ย ทางเว็บที่ส่งประกวดอะครับ ก็ติดต่อขอข้อมูล
กับ
แล้วก็ขอ
อ่า
resize ภาพต่าง ๆ เงี้ยครับ แล้วก็ส่งไปให้เขาอีกทีหนึ่ง
แล้วแล้วรางวัลคือเป็นอะไรนะฮะ
เป็นเงินครับ เป็นเงินรางวัล สองพัน เหรียญ <chuckles>
สองพันเหรียญ
ใช่ ๆ ประมาณ หกหมื่น
อ๋อ
<chuckles>
<laughs> แล้วแล้วไงคือแล้วเราทราบไหมว่าแบบทอมฮาร์ดี้เขาเลือกเลือกตรงนี้ขึ้นมา
ตอน ตอนเขาส่งอีเมลมาให้อะครับ เขาก็ระบุไว้ว่า เอ่อ ทอม ฮาร์ดี้ เป็นคนเลือกนะ อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จริง ๆ ก็ดีใจมาก เป็นแฟนหนังของพี่แกอยู่แล้วด้วย
อืมแล้วจริงๆ scope ของรางวัลของอะไรการประกวดครั้งเนี้ยครับมันเยอะไหมฮะหรือว่าเรา มันมีมันมีหลายรางวัลไหมหรืออะไรอย่างนี้
เป็น ก็ ก็เหมือนเท่าที่ เท่าที่อ่านมานะครับ ก็คือเขาเหมือนมีแบบเงินรางวัลตั้งไว้แล้ว แปดพัน เหรียญ แล้วก็เลือก สี่ ก็หาร สี่ อะ คนละ สองพัน
อืม
ไม่มีที่ หนึ่ง ที่ สอง ที่ สาม อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแล้วแล้วเราได้เห็นผลงานของคนอื่นบ้างไหมฮะ
เห็น เห็นเรียบร้อยแล้วครับ
เป็นยังไงบ้างฮะ
สวย บางประเทศนี้สวย สวยมาก จริง ๆ สวยทุก ทุกผลงานเลยนะ บาง บางชิ้นก็เป็นสไตล์ สไตล์จัดเลยอะ ที่เป็นสไตล์กราฟิกเลย อะไรอย่างเงี้ย ก็สวย
แล้วของ
บาง บางคนก็เป็นสไตล์
แล้วของอ่า
comic สวย
ของของเรานี่เป็นที่หนึ่งใช่ไหม เป็นเป็นเป็น
อืมมันมันมันเหมือนเป็นรางวัลร่วมเป็นหนึ่งในสี่ใช่ใช่เป็นร่วมมาก
หนึ่งในสี่ อ่าเป็นหนึ่งในสี่ สรุปแล้วมันไม่ได้มีที่หนึ่ง
ไม่มีไม่เหมือนไม่มีถ้าผมเข้าผมเข้าใจแบบนั้นว่าไม่มีเป็นร่วมสี่คน
อ๋อเหมือนไม่มี อ๋อ อ๋อก็เลยได้แบ่งแบ่งกัน
ใช่ใช่
แต่เราก็ได้เห็นว่าแบบรูปของคนอื่นเป็นยังไง
ใช่ใช่ครับ
เออแล้วหลังจากที่ได้รับรางวัลเสร็จเขาเอารูปของเราไปคัดเลือกแล้วก็ทำออกมาเป็นเป็นโปสเตอร์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะหรือไงฮะ
ใช่ใช่ครับก็เป็นโปสเตอร์แจกรอบอ่า Venom Fan Screening แต่ผมไม่แน่ใจว่ารอบอื่นจะแจกไหม <chuckles> แต่รอบรอบวันพรุ่งนี้ยี่สิบสาม
อืม
เอ็มควอเทียบ่ายสามเอ้ยบ่ายโมงห้าสิบใช่ใช่
เออที่มีงานตรงนั้นด้วย
ใช่ครับ
โอ้แล้วแบบเราลงลายเซ็น
ก็เดี๋ยวผมไปด้วย <chuckles> เดี๋ยวผมไปด้วยอาจจะนั่น
<laughs> อ่าครับและ
ใครไปก็เซ็นได้
เรียกว่าเป็นความภูมิใจเป็นตัวแทนของคนไทย
ก็เป็นความภูมิใจมากๆเลยจากจากเอ่องานก่อนๆนะครับก็ได้วาด Deadpool Wolverine ด้วยมี The Marvel ด้วยอะไรเงี้ย Venom ก็เป็นผลงาน Marvel อีกชิ้นหนึ่งที่ที่ที่ออกสายตาชาวโลก
และ และอย่างนี้มันจะกลายเป็นงานที่ว่าเราเราจะได้แบบงานอย่างนี้เรื่อยๆเลยไหมเพราะเพราะเรามีเรียกว่าเรามี award ละ
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ก็พยายามพยายามพัฒนาผลงานทั้งงานส่วนตัวงานทุกงานให้มันดีที่สุดแหละครับ
อืมการวาดต่างๆเนี่ยเป็นการเอ่อสร้างสรรค์เนาะแล้วจริงๆเราคืออย่างอย่างพวกนี้เราต้องมีจดลิขสิทธิ์อะไรอย่างนี้อะไรไว้บ้างบ้างหรือเปล่าฮะในการที่ว่าถ้าเกิดหรือว่ามีใครจะขอนำไปใช้
อ๋อถ้าถ้าอย่างนี้ก็จะเป็นลิขสิทธิ์ของทาง Sony แหละครับของทางทางผู้จัดเขาแต่ว่าถ้าเป็นงานส่วนตัวส่วนใหญ่งานวาดอะถ้าเราวาดแล้วก็โพสต์อะไรเงี้ยมันพิสูจน์ได้มันก็น่าจะ
อืม
ถ้าเท่าเท่าที่ผมเข้าใจนะมันก็จะเป็นลิขสิทธิ์ของมันอยู่แล้ว
อืม อ่าเหมือนก็เราอาจจะต้องลงลายน้ำหรือลงอะไรที่เป็น signature ไว้ซ่อนเอาไว้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าใช่ไหมอ่า
ใช่ใช่ ภาพภาพนี้ก็มีก็มีลายเซ็นซ่อนไว้อยู่
อ่าเห็นไหมมี trick มี trick <laughs> อ่าต่อจากนี้ไปคือถ้าเกิดมีน้องใหม่หรือมีคำแนะนำยังไงในการที่ว่าแบบถ้าเกิดอยากจะวาดทำลักษณะ fan art แบบนี้อะครับ
จริงๆก็ผมผมก็จะผมเป็นอาจารย์พิเศษสอนมชด้วยกลับไปสอนคณะตัวเอง <chuckles> แล้วผมก็จะบอกตลอดอยู่แล้วว่าว่าทำไปเลยครับหมายความว่าอะไรที่เราชอบอะเราทำมันไปให้สุดหรอกไม่ต้องคาดหวังอะไรกับมันขอแค่เรารักเรามีความสุขกับมันสักวันเดี๋ยวมันจะมันจะให้อะไรกับเราเองอะคือต่อให้ไม่ได้อย่างน้อยเราก็ได้ความสุขจากสิ่งที่ที่เราทำอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม อืม
ใช่
ครับขอบคุณมากครับแล้วแล้วเดี๋ยวไงดีมีอ่าฝากโซเชียลมีเดียแล้วก็ผลงานยังไงที่เราจะได้ดูติดตามคุณพีอีกไหมครับ
ได้เลยครับโซเชียลมีเดียนะครับก็จะมี Facebook Instagram แล้วก็ X นะครับทุกชื่อจะเหมือนกันก็คือ Maimou M A I M O U ครับแล้วก็อีกเพจหนึ่งก็เป็นเพจทีม Smash Studio ครับก็จะทำพวก fan art ทำงาน Original Comic ตัวเองประมาณนี้
อ่าแล้วแล้วจริงๆคืออ่าทำตรงนี้แล้วเรามีผลงานอะไรออกมาบ้างฮะที่ที่ไม่ที่ไม่ใช่ fan art มีอย่างอื่นอีกไหม
อืม ผลงานตอนนี้ถ้าของผมเองนะครับจะมี Wukong and Purple Orchid จะเป็น Original Comic ที่สร้างตีความใหม่จากไซอิ๋วไงครับตอนจบไซอิ๋วผ่านไป สองพัน ปียุคเทคโนโลยีเฟื่องฟูแล้วหงอคงเขาจะ ทำอะไรจะเรื่องราวจะเป็นอะไรต่ออะไรเงี้ยครับ
อืม
ออกมาแล้วสองเล่มเฮ้ยออกมาเล่มเดียวอีกเล่มหนึ่งกำลัง production อยู่
อืม
แล้วก็ผลงานของทีมจะทำกับพี่หนูฟอร์มาลีนนะครับอันนั้นก็ทำ Pandora Book ก็เป็นนักเขียนที่ได้รับรางวัลมังงะอวอร์ด อยู่
อ่า
<laughs> ใช่ครับ
แล้วแล้วมันจะมีจะทำเป็นแอนิเมชันอะไรแบบ movie อะไรอย่างงี้บ้างไหมฮะ
อืมยังมีคุย
อนิเมะ
คุยกันหลังบ้านอยู่แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอชัวร์ๆก่อนเดี๋ยวอาจจะประกาศหน้าเพจอีกทีเพราะว่าแอนิเมชันหรือว่าสื่ออื่นเนี่ยมันค่อนข้างจะต้องใช้
ทีมงาน
ทีมงานและใช้พลังเยอะอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวถ้าชัวร์แล้วอาจจะมีแผนอยู่
อืม
อาจจะมีเกมด้วย
อ๋อ อ่าฮะนั่นคือเป้าหมายในสิ่งที่ว่าสูงสุดที่เราอยากจะไปใช่ไหมฮะ
<laughs> ถ้าเป้าหมายสูงสุดอยากทำ feature film คือหนังโรง
หนังลงเลย
ใช่ใช่อยากทำหนังโรง
อืมครับแล้วนอกจากนี้คือแบบมี อ่าการออกแบบแอนิเมชันอะไรที่เราเป็นสไตล์ของเรานอกจากซูเปอร์ฮีโร่อะไรอีกไหมฮะ
อ่า
ที่เราถนัด
จริงๆจริงๆผมทำได้หมด <laughs> ทำได้ทุกสไตล์เลยครับถ้าแบบอยากอยากจ้างอยากอะไรงานไหนผมทำได้ขอแค่มีมี reference มาอะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าเป็นสไตล์ส่วนตัววาดเองจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่
เรียกว่ารับรับงานนอกฟรีแลนซ์ได้ด้วยใช่ไหมฮะหรือไง
ได้ครับได้เลย
<laughs> แพงไหมแพงไหม
นิดนึง <laughs>
<laughs> หลังจากรับรางวัลตรงนี้แล้วเพื่อนๆในทีมเขายังไงกับเราบ้างไหมฮะ
ก็ดีใจ
ขอส่วนแบ่งไหมเฮ้ยเลี้ยงหน่อยเพื่อน
ไม่ไม่ขนาดนั้นครับก็เหมือนประมาณว่าแต่ละแต่ละคนในทีมเขาก็มีเหมือนหน้าที่ที่จะทำ จุดใดจุดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่
<laughs> ต้องถามว่าเงินรางวัลเอาไปต่อยอดอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
จริงๆก็เอาไปต่อยอดกับงานตัวเองในทีมนะครับอาจจะเป็นเหมือนค่าพิมพ์หนังสือหรือว่าอะไรต่างๆนี่แหละใช่
อืมครับ ก็ อ่าแนะนำบริษัท อีกนิดนึงแล้วกัน เราทำงานอยู่ภายใต้บริษัท เป็นเป็นทีมอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
เอาเอา
อธิบาย
เอาเป็นเอาเป็นทีมทีมฟรีแลนซ์ดีกว่าครับเพราะว่างานงานประจำเดี๋ยว
อ่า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  อ่าอ่าอ่าได้ได้
<laughs> ครับก็ทีมทีมบริษัทที่ตั้งกันกันเองเนี่ยคือ Smash Studio เนาะก็เป็นบริอ่า ยังไม่เป็นบริษัทดีกว่าเพราะยังไม่ได้จดทะเบียนเป็นทีมเล็กๆที่
อ่าอ่าอ่า
ทำงาน fan art อ่าทำ original comic ตัวเองหรือว่าทำหนังสือรวมภาพอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามทำออกมาให้ได้ทุกปีทุกปี ปีละสองสามเล่มอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมก็คือถ้าเกิดสนใจก็ติดต่อ ทางคุณ พีได้
Smash Studio ได้เลยหรือว่าส่วนตัวผมได้เลยครับเพราะว่า
อ่า อ่าครับ
บางงานผมก็จะประเมินแล้วก็อาจจะเอาเข้าทีมด้วยหรือว่าบางงานถ้าต้องการผมก็ผมโดยตรงได้แต่ว่า
โอเค ขอบคุณอ่า
ได้ครับก็บอกว่าทีมผมมีฝีมือทำได้ทุกสไตล์
อืมขอบคุณมากครับคุณพีครับยินดีด้วยครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ